อ่า แปดแปดหนึ่งหนึ่ง เออไม่ใช่ไม่ใช่ เก้าศูนย์แปดนะครับของพี่มโนดก็ <coughs> ตอนชูดตัวนะครับชูดตัวขึ้นตัวนี้นะครับมันมีอาการก็คือว่า มันออกอาการแบบนี้นะครับก็คือมันออกแถอย่างนี้ เข้าใจว่ามอเตอร์นะครับมอเตอร์มันน่าจะมีปัญหาตอนนี้ผมจะเปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์เนาะเพราะว่า ของพี่คือมันเปลี่ยนขา ขาหลังหลังขวาไปแล้วนะครับก็คือขานี้นะครับเพราะว่ามันหักมานะก็อย่างที่เห็นว่าเนี่ยมันหักมานะครับ เนี่ยหักมาแล้วคราวนี้ก็เลยได้เปลี่ยนขาหลังขวา คราวนี้ ไอ้ขาหลังขวาเนี่ยมอเตอร์มันยังใช้งานได้อยู่นะครับผมจะลองเอามอเตอร์ของขาหลังขวา สลับมา เปลี่ยนกับขาหน้าซ้ายนะครับที่มันมีปัญหาก็คือรอบมอเตอร์มันช้ากว่าชาวบ้านเขาตัวนี้นะครับจะลองสลับดูก่อนถ้ามันใช่มอเตอร์จริงๆก็คือจบนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆคราวนี้ต้องมาดูที่ตัวบอร์ดเขาแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมจะลองสลับมอเตอร์ดูก่อนนะพี่นะก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวลองว่ากันอีกทีโอเคครับ อันนี้ผมแกะมอเตอร์ออกมารอละ อันนี้คือมอเตอร์เก่าที่ติดกับตัวโดรนมาที่ว่าขาหักนะ อันไหนที่มัน save ได้ก็จะพยายาม save ให้นะครับ หิวข้าวยังอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปกินแล้วอีก
ไปไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปท้องร้องคอกๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ลองเปลี่ยนขาดูนะครับ อ่ะตัวนี้ เอส จี เอส จี นะครับ เก้าศูนย์แปด เนาะ เก้าศูนย์แปด ตัวนี้ก็ เอ่อ ยังเคลียร์ไม่จบนะครับ เนื่องจากว่าตอนบินมันจะมีอาการว่า มันจะเขาเรียกว่า โดรนมันมีอาการหัวทิ่มนะครับ ก็คือ รอบมอเตอร์ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหน้าซ้ายมันไม่เท่าพวกเขานะครับ มันมันไม่เป็นตลอด ผมก็เลยงงกับมันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็นิ่งเดี๋ยวมันก็เป็นนะครับแต่ที่ที่เห็นชัดๆเลยคือ มันจะเป็นอาการเดียวก็คือ ขาหน้าซ้ายเนี่ยรอบจะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันจะทำให้โดรนมีอาการแบบออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายออกซ้ายอย่างนี้เลยนะครับมันก็เลยทำให้ อืม ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ให้นะครับจะแกะขาแต่คราวนี้ปัญหาคือ ถ้าจะเปลี่ยนมอเตอร์มันต้องแกะนะครับแต่คราวนี้ขาของเขานี่คือเขาหยอดกาวมาหมดเลยลองแกะอันนี้คือขาขาหลังขวานะครับที่หักไปนะครับผมกะจะเปลี่ยนมอเตอร์ก็คือจะสลับมอเตอร์ลูกนี้นะครับไปใช้กับลูกนี้เพราะว่าตัวนี้มันหล่นลงมาแล้วขามันหักนะครับ เคสขามันหัก คราวนี้มันก็เลย มันไม่ได้เนาะพอไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนขานะครับ เปลี่ยนขาหน้าซ้ายแล้วก็ลองไปชูดดูนะครับเพราะว่ารอบมอเตอร์มันต่างกันนิดเดียวมันก็มีอาการนะครับพวกนี้ ตอนนี้ก็คือ ลอง เปลี่ยนขาหน้าซ้ายอีกขาหนึ่ง นะครับเพื่อเช็คสถานะ โอเค เก้าศูนย์แปด จะเป็นอะไรที่รื้อเยอะมาก เปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยต้องรื้อทั้งแผงล่างแผงบนเลยนะ ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนขาเนี่ยต้องรื้อนะทั้งทั้งแผงเลย เพราะว่าพ่วงกันเกือบหมดเลย ทูทู ทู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  เจอแล้ว เจอโจทย์แล้ว
Try to go, but Je prends, je prends.
อ่ะ จากที่ ลำนี้นะครับลำนี้ก็คือมีอาการว่าบินขึ้นไปแล้วมีอาการออกซ้ายนะครับออกซ้าย ที่ผมเจอก็ ตอนแรก จะได้ส่งกลับแล้วเนื่องจากว่าบินได้นะครับแต่พอบินมาบินรอบรอบสองนะครับรอบสองมีอาการว่ามอเตอร์ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะ ข้างหน้านะครับ ขาหน้าซ้ายมันมีอาการว่ารอบมอเตอร์มันมันไม่เท่าเพื่อนนะครับมันก็เลยทำให้อาการของโดรนคือบินขึ้นไปแล้วมันแถออกนี้ นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะน่าจะเจอตั้งแต่แรกที่พี่พี่มาโนดเคยคุยกับผมเนาะว่ามันบินขึ้นไปแล้วมันชุดมันออกซ้ายเลยนะครับถึง calibrate ดีมันก็ออกซ้ายเลยผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้เดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปลอง ลองอ่าชุดดูแล้วก็ลองบินดูนะครับเนื่องจากว่า ตอนแรกมานะครับก็ ขาหลังนะครับขาหลังขวานะครับมันหักผมก็เปลี่ยนไปนะครับก็ขาหลังขวาก็เติมตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนไปให้ แล้วคราวนี้ก็ <coughs> ไอตัว เคสขายันตัวนี้นะครับตัวเคสล่างตรงนี้นะครับมันหักนะครับก็คือตรงตรงนี้มันหักผมก็เอากาวซีเมนต์เหล็กนะครับแปะให้เนื่องจากว่าขาสองฝั่งมันไม่สามารถสลับข้างกันได้นะครับมันจะบอกเลยเห็นไหม ขา A ก็คือขา A นะครับขา B ก็คือขา B นะครับฉะนั้นเวลาจะจะเปลี่ยนพวกนี้มันจะต้องสั่งอะไรมาเป็นชิ้นตอนนี้ก็มันก็มันใช้งานได้นะครับแต่คราวนี้พอเวลาไปบินรอบแรกนะครับ มันยังมีอาการแบบแถออกอย่างนี้นะครับ คราวนี้ ตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนแค่มอเตอร์ก็คือจะสลับมอเตอร์ระหว่างขา ขาข้างข้างที่มันหักนะครับเอาง่ายๆก็คือขาขาข้างที่มันหักก็คือมอเตอร์ลูกนี้นะครับสลับกับมอเตอร์ฝั่ง หน้า A นะครับเพื่อที่จะให้ มอเตอร์มันได้รอบที่เท่าๆกันนะครับเพราะสันนิษฐานว่ารอบมอเตอร์ฝั่งเนี้ยมันมีปัญหานะครับมันเลยทำให้ตัวโดรน มีอาการว่า รอบไม่ถึงนะครับมอเตอร์สี่ตัวถ้ามันถึงมันก็จะขึ้นอย่างนี้ถูกไหมครับถ้ามีมอเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งที่รอบสู้เพื่อนไม่ได้มันก็มีอาการออกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องเปลี่ยนขาใหม่นะเนื่องจากว่ามันแกะไม่ได้ผมลองดูละ ถ้าแกะนี่ก็คือเยินทั้งขาแน่นอนผมก็เลย เปลี่ยนขาเลยแล้วกันนะครับเปลี่ยนขาใหม่เดี๋ยวจะไปลองบินดูนะครับเดี๋ยวค่อย มาดูกันว่ามันจะ ได้ไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาตามดูกัน
เขาจะเข้ามาแล้วใช่ไหม
เพิ่งจะออกจากบางบ่อ
ตุ๋ยเหอะไปไหม
ไปไปเดี๋ยวค่อยไป
นะฉันแสบตัวแล้วเงินฉันจะได้เข้าธนาคารแล้วก็ให้เธอตามไป
ไป อันนี้คือมันได้แล้วนะครับ calibrate ให้มันได้นะครับ รอบมอเตอร์อย่างที่ผมบอกนะครับรอบมอเตอร์มีอาการนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนขาไปให้ละ
ไปไม่จะทำงาน ทำงาน แค่ ไม่ใช่ งานไม่ไปนั่งเข้ารถขายมาร้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำมาเนี่ยไปได้ยี่สิบห้าบาท ได้กี่บาทแล้วค่ะ ยังไม่บาทได้ยี่สิบห้าบาท ถามพี่มิวดิอ่ะ
สวัสดีครับ อ่าหลังจากที่ไปบินมานะครับผมว่า มันได้แล้วล่ะมันไอ้นี่ละตอบโจทย์ได้นะครับ ก็เป็นอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ มอเตอร์ข้างนี้นะครับ แล้วก็การ calibrate นะครับ การจับ gyro ของมอเตอร์สี่ตัวนะครับตรงนี้ต้องสำคัญมากเลยก็คือ เซตค่าแล้ว calibrate ให้มันได้นะครับถ้าสมมุติว่าใช้พวกที่มันมี จี พี เอส แล้วก็มี gyro นะครับ แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับ ครับ ครับ โอเคมาเลยครับ ครับผมครับสวัสดีครับ โอเคอ่ะต่อ เอ่อ เอาเรื่องกันทำให้งงงงแล้วก็งง จบนะครับลำนี้เอาไปบินได้แล้วพี่จบแล้วล่ะ ไม่น่า เศร้าใจโอเคครับสวัสดีครับอันนี้ก็คือ เปลี่ยนนะครับ หน้าซ้ายนะครับหลังขวานะครับ ที่อาการที่พี่บอกว่าขึ้นไปแล้วมีอาการแถออกไปอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า มอเตอร์หน้าซ้ายนะครับรอบมันเท่าเพื่อนบ้างไม่เท่าเพื่อนบ้างเป็นบางครั้งนะครับอันนี้คือบางครั้งเลย เอ่อเมื่อกี้ลองไป test แล้วก็ลองลองเล่นดูแล้วก็ถือว่า ใช้ได้แล้วพอเปลี่ยนขาเปลี่ยนอะไรนะครับลองชูดลองอะไรดันมันก็เล่นได้แล้ว แต่คราวนี้โจทย์ของมันคือพี่ต้อง calibrate ให้มันได้นะครับจับ balance ให้มันได้ก่อนก่อนบินนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับพี่โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ